ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ จิตอาสาพัฒนามีการลงพื้นที่ครับที่วัดใหญ่ศรีมหาธาตุเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ นายสมพลใจกริมครับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับเป็นประธานกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา และปรับปรุงภูมิทัศน์วัดใหญ่ศรีมหาธาตุเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา 904 และประชาชนจิตอาสาทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมกันอยู่ที่วัดใหญ่ศรีมหาธาตุตำบลพระเจ้าอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเป็นการน้อมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของพระองค์ ที่ทรงเป็นอัครสถาศาสนูปถัมภก ได้ทรงวางระเบียบแบบแผนการปฏิบัติของสงฆ์ทรงออกประกาศว่าด้วยการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และทรงพระราชทานความสนับสนุนแก่ทุกศาสนาในพระราชอาณาจักร โดยได้นำจิตอาสาพระราชทาน กล่าวคำปฏิญาณ เราทำความดีด้วยหัวใจ พร้อม ร่วมกันทำความสะอาด ตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้เก็บกวาดใบไม้เก็บขยะมูลฝอย และก็ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบๆบริเวณวัด ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามสะอาดตา เพื่อแสดงถึงให้เห็นถึงความพลังของสามัคคีนะครับ ความมีน้ำใจในสังคมไทยรวมถึงการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการมุ่งทำประโยชน์แก่ส่วนรวม รวมทั้งพัฒนาสภาพแวดล้อม สังคมให้สะอาดน่าอยู่ครับ